และคณะรัฐมนตรี รวมถึงคู่สมรส เดินทางไปร่วมกันลงนามถวายพระพร ซึ่งสำนักราชวังได้จัดที่ลงนามถวายพระพรเอาไว้ที่พระบรมมหาราชวัง คือพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทสำหรับพระราชวงศ์และองคมนตรี
เอ็นดูค่ะพี่ยุทธตั้งใจดูสุดๆนะ
และศาลาสหไทยสมาคมสำหรับคณะบุคคลข้าราชการระดับสูงและประชาชนทั่วไปนะคะ
ตลอดทั้งวันมีบุคคลสำคัญจำนวนมากเดินทางไปร่วมกันลงนามถวายพระพร ขณะที่กิจกรรมของภาคประชาชนนะครับ ตั้งแต่ช่วงเช้า เจ็ดนาฬิกาที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงกรุงเทพมหานคร พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ สวมชุดไทยพระราชทานแขนยาวสีม่วง พร้อมคณะรัฐมนตรี ข้าราชการกรุงเทพมหานครและประชาชนคนไทย ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในช่วงค่ำนะครับ สิบเก้านาฬิกาสิบเก้านาทีที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวง นายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีกล่าวถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติ และถวายเครื่องราชสักการะจุดเทียนถวายพระพรชัย และถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติ ในงานบำเพ็ญกุศลและกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี